ทำกาแฟของเราครับ อันนี้ก็คือนะฮะอันนี้ของเราจะใช้กาแฟคือภูมิ Cool Coffee นะครับ Cool Coffee นะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะ
ไม่เคยเออ
Cool Coffee ก็เปลี่ยนเป็นนวัตกรรมใหม่ แล้วตอนนี้เป็น
ใช้ได้
premium grade เป็น new product ของที่นี่
อ้าว
นะครับนะปกติเราก็จะใช้แค่กาแฟที่เป็นถุงแบบนี้
ให้เขาไป
นะครับเนาะแล้วก็คั่วหมดอะไรต่างๆทุกอย่างนะครับ แต่ว่านวัตกรรมของภูมิใจ Coffee นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีเครื่องนะครับไอ้ตรงนี้คือเมล็ดกาแฟอะไรครับสีนี้
เป็นอาราบิก้าค่ะแต่เป็นคั่วกลาง
อันนี้เป็นอาราบิก้าคั่วกลางแล้วตัวสีเนี่ยฮะสีอะไรเอ่ยสีเข้ม
สีเข้มก็จะเป็นอาราบิก้าเหมือนกันค่ะแต่ว่าคั่วเข้ม
อ๋ออาราบิ อ๋อก็จะมีสองอย่างนะครับ ก็คือจะมีอาราบิก้ากลางคั่วกลางแล้วก็อาราบิก้าคั่วเข้มนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าโอเค เป็นนวัตกรรม innovation ใหม่เลยนะครับนะเป็น innovation ของ Coffee ปกติแล้วจะเจอที่ฝรั่งเศสที่อเมริกานะแต่ว่าตอนนี้คือทุกอย่างคือเข้ามาหมดแล้วนะครับนะเข้ามาคือมาเปลี่ยนวิถีของเรานะครับ อันนี้อ่ะลองทำดูที่เดี๋ยวพี่จะสั่งนะครับ จะสั่งเอาคั่วกลางนะครับ เอาคั่วกลางทำยังไง
ลาล้างเครื่อง
อะไรนะอ๋อล้างเครื่องโอเคนะยินดีอ๋อต้องล้างเครื่องก่อนทุกครั้ง
เพราะว่าใช่
โอเคนะครับ นะนี่ก็ต้องล้างเครื่องก่อนนะครับ ล้างเครื่องนี่คือล้างน้ำทิ้งออกก่อน ไอ้เครื่องนี้เป็นเครื่อง standard เราสั่งได้ที่อะไรนะ
ทั่วไปค่ะในออนไลน์ก็ได้
Nespresso ทางออนไลน์เนาะโอเค อันนี้เราต้องล้างตัวเครื่องในนี้ที่มันมีผงกาแฟที่มันติดอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะมันจะติดอยู่
นะครับ ก็คือหนึ่งถ้วยก็คือกับตัวนี้ก็คือกลมกล่อมแน่นอนเนาะก็คือ
ค่ะแต่ว่าบางคนชอบเข้มก็สอง
อ๋อสองใช่ไหมโอเคน้องโอปออยู่นานแล้วยังที่นี่
ยังค่ะ
อ๋อยังเนาะโอเคนะครับเป็นยังไงอ๋อจะถ้วยเล็กๆ
จะเป็นแก้วเหมือนเอชช็อต
อ๋อ
ตอนนี้เป็นเอช
โอเค ครับ มันต้องเป็นชำนาญการเนาะ
ค่ะ
ต้องชำนาญการนิดนึงใช้เวลานานไหมในการบูตในการล้างแต่ละครั้ง
สักพักเลยค่ะ
เอาสักพักนะนะครับ
แต่ว่าก็ไม่นานมาก
ไม่นานนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำ เป็นสองแพ็คก็ได้นะครับทำสองแพ็คโอเค นะอันนี้คือเป็นเครื่องทำกาแฟแล้วก็ ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะกาแฟอะไรนะที่เป็นถ้วยแบบนี้
กาแฟแคปซูล
กาแฟแคปซูลนะครับนะวันนี้เรามีกาแฟแคปซูลทานแล้วนะครับนะท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรานะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าวันนี้อย่างตัวนี้ที่เราทำอยู่นะครับ นะฮะ อันนี้คือล้างเครื่อง นะล้างเครื่องนะครับ โอเคนะครับอ๋อก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเราเซตน้ำไปแล้วว่าถ้วยหนึ่งมันเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
โอเค อ่ะอันนี้ นะกรรมวิธีอีกตัวหนึ่งนะครับ
ง่ายมากค่ะก็แค่
อ๋อง่ายเลยอ๋อเราใส่นี้ไป
ใส่หัวเข้าไป
ใส่หัวเข้าไปตามวิธีของมันปุ๊บมันก็จะกดเข้าไปอัตโนมัติ
แล้วก็กดเลยเครื่องนี้จะแรง
อ๋อ โอเค
แรงดันมันจะเยอะอะค่ะ
แรงดันเท่าไหร่แรงดันเครื่องของมัน
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าสีหน้าเขาจะเยอะมากค่ะ
ไม่ต้องมีส่วนผสมอะไรเลยเหมือน
ไม่มี
เอสเปรสโซ่
ใช่ค่ะเป็นช็อตใช่
ทั่วไปที่เราสั่งตาม อะไรนะตามอเมซอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้คือมันจะเป็นกาแฟของภูเขาของเราโดยแท้ถูกไหมและเนื้อครีมตัวนี้ที่มันออกมาที่เป็นเนี่ยไม่ได้ผสมนมอะไรคือ
ไม่ไม่ค่ะเป็นกาแฟเพียวค่ะ
pure ใช่ไหม pure ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าแรงดันมันเยอะอะค่ะมัน
อ๋อแรงดันมันเยอะน้ำมันของกาแฟก็เลยออกมา
น้ำมันของกาแฟออกมา ค่ะ
ให้เข้าให้มันกลมกล่อมนะครับนะท่านผู้ชมฮะนะตอนนี้นะครับก็จะเป็นนี่คือน้ำนมหรือน้ำมันนะครับของกาแฟนะครับ ก็จะได้รับขนาดนี้นะครับ นี่คือถือว่าเป็นนวัตกรรมของนะครับนะเมล็ดกาแฟแคปซูลนะครับของภูมิใจคอฟฟี่นะครับ วันนี้ฮะก็ต้องขอขอบคุณนะท่านทุกท่านที่ติดชมรายการนะครับนะดูรายการของเราอยู่นะครับ วันนี้ดรณัฐสัญจรนะครับ ก็วันนี้มาให้พวกเรานะครับ ได้ชมแล้วก็ได้ดื่มกาแฟรสชาติดีๆนะครับ ของภูมิคอฟฟี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ร้อนนะ หอมมากเลยนะครับท่านนะ เรารู้ว่ากินกาแฟเป็นกาแฟวันนี้แล้วนะครับนะวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะมา on tour ทริปเรานะครับ ก็คือสามารถโทรมาสำรองที่นั่ง แล้วก็สำรองที่พักได้นะครับ 08624541 นะครับ ผมดรณัฐสัญจรนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันครับทริปหน้าทริปต่อไป บ๊ายบาย